สวัสดีค่ะ กบนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายออกแบบบริษัท Architect บี เค เค ค่ะ ประเภทของสระว่ายน้ำมีทั้งหมดจริงๆแบ่งออกเป็น สอง ประเภท ก็คือ หนึ่ง แบบ skimmer สอง แบบ Overflow นะคะ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่า Infinity Pool ส่วนใหญ่แล้วถ้าบ้านโดยทั่วไปจะใช้แบบ skimmer แต่ถ้าลูกค้ามีความต้องการพิเศษ หรือว่ารีสอร์ทอะไรพวกนี้เขาก็จะใช้เป็น Overflow เพราะว่าจะมีความสวยงามมากกว่า แต่ราคาก็จะสูงกว่า สระว่ายน้ำแบ่งออกเป็นทั้งหมดประมาณ สี่ ระบบนะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่ผ่านมาในอดีตเราจะนิยมใช้แบบคลอรีน จะมีราคาค่อนข้างถูกกว่า แต่ก็บางคนก็อาจจะเกิดผื่นแพ้ได้ แล้วก็แบบที่นิยมกันในปัจจุบันก็จะมีแบบเกลือ แล้วก็แบบโอโซน ซึ่งจะอยู่ในเรทราคาที่ค่อนข้างโอเค แล้วก็ปัจจุบันผู้คนส่วนใหญ่จะเลือกใช้แบบนี้ ส่วนแบบสุดท้ายก็คือเป็นแบบใหม่เรียก fresh water แบบนี้จะมีราคาสูงที่สุด แต่ว่าในการใช้งานจริงๆก็ดีที่สุดเช่นกัน การออกแบบสระว่ายน้ำเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มฟังก์ชันนอกเหนือจากการว่ายปกติได้แล้วเนี่ยก็สามารถเพิ่มสระเด็กลงไปได้ หรือว่าเพิ่มโซนสปาเข้าไป หรือแม้แต่บางที่อย่างรีสอร์ทเนี่ยเขาก็จะเพิ่มโซนบาร์น้ำที่นั่งเพื่อเพิ่มมิติของการออกแบบให้มากขึ้น เรื่องความปลอดภัยของสระว่ายน้ำจริงๆอยู่ที่เรื่องความสูงด้วยนะเป็นหลัก เพราะว่าโดยปกติแล้วเราจะออกแบบความสูงสระว่ายน้ำอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบหรือว่าถึงเมตรสี่สิบประมาณนี้ อันนี้คือระยะที่สูงที่สุด แต่จริงๆก็แล้วแต่ทางลูกค้ามีความต้องการด้วย แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีส่วนสูงที่ไม่มากก็ควรที่จะลดระดับลงมา ในส่วนของเฉลียง การออกแบบเฉลียงก่อนที่จะเข้าลงสระว่ายน้ำเนี่ยจะต้องไม่ให้มีการเลือกวัสดุที่ลื่นจนเกินไป เช่นถ้าเลือกกระเบื้องก็ควรที่จะเป็นกระเบื้องขรุขระ หรือบางที่ก็จะใช้เป็นทรายล้าง หรือว่าพื้นระเบียงไม้ ในส่วนของวัสดุการก่อสร้างสระว่ายน้ำนะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม แบบ หนึ่ง เป็นแบบก่อสร้างด้วยคอนกรีตทั่วไปเลย เราจะใช้การปูกระเบื้องเป็นหลักนะคะ จะใช้เป็นกระเบื้องสระว่ายน้ำก็ได้ หรือเป็นกระเบื้องทั่วไปก็สามารถทำได้ขึ้นอยู่กับสีและโทนที่ชอบ แบบที่สองก็จะเป็นไฟเบอร์กลาส และแบบที่สามก็จะเป็นไวนิล ทั้งสามแบบเนี่ยจะมีเรื่องของงานเข็ม แล้วก็ราคาที่แตกต่างกันลูกค้าสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะ เรื่องของแสงจริงๆอยู่ที่เรื่องของการติดตั้งไฟในสระว่ายน้ำนะคะ การติดตั้งไฟในสระว่ายน้ำเนี่ย อันดับแรกสถาปนิกหรือผู้ออกแบบจะต้องเลือกในมุมมองที่จะไม่สะท้อนเข้าตาผู้ที่ว่ายหรือแม้แต่ว่าสะท้อนเข้าตาบ้านพักอาศัยของเรานะคะ